รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์นะคะวันหยุดที่ท่านผู้ชมหลายท่านจะเลือกใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่าและแน่นอนค่ะรายการนั้นแนะนำเสมอสำหรับการเดินทางแต่แน่นอนว่าต้องไปที่วัดนะคะวันนี้จะไปที่วัดใดนั้นติดตามค่ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถวัดหนองหอยตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีซึ่งปัจจุบันวัดได้ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่สำเร็จเนื่องจากยังขาดทุนทรัพย์ในการก่อสร้างเป็นจำนวนมากและขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าพลาดร่วมทำบุญสร้างอุโบสถและเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีสร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์กิจการงานใหญ่โตมีรากฐานที่มั่นคงชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถจองผ้าไตรและเป็นเจ้าภาพเปิดโรงทานสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระปลัดอนุสรณ์สันติกโรเจ้าอาวาสวัดหนองหอยโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หก สี่ เจ็ด สี่ สี่ เก้า แปด ท่านผู้ชมคะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าการถวายวิหารทานมีอานิสงส์มากแม้ถวายทานแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งร้อยครั้งยังมีอานิสงส์ไม่เท่าถวายสังฆทานเพียงครั้งเดียวและแม้การถวายสังฆทานหนึ่งร้อยครั้งยังมีอานิสงส์ไม่เท่าการถวายวิหารทานเพียงครั้งเดียวและชาวพุทธเชื่อกันว่าอานิสงส์การสร้างวิหารทานถวายวัดหรือสาธารณประโยชน์นั้นนับว่าเป็นบุญใหญ่จะช่วยทำให้ชีวิตพบแต่ความสุขความสบายหลุดพ้นจากความทุกข์และโรคภัยต่างๆที่กำลังเบียดเบียนและมากไปด้วยโภคทรัพย์ภักษาหารสมบูรณ์เมื่อสิ้นบุญไปแล้วจะได้ไปเสวยสุขในโลกสวรรค์วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญเพื่อช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนาที่วัดหนองหอยตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเป็นวัดเล็กๆในชนบทที่กำลังพัฒนาโดยพระปลัดอนุสรณ์สันติกโร เจ้าอาวาสวัดหนองหอย ผู้มีความคิดกว้างไกล และมีอุดมการณ์แน่วแน่ที่จะสร้างวัดให้เป็นที่เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นศูนย์รวมทางจิตใจกับประชาชน แต่เนื่องจากวัดยังไม่มีอุโบสถ พระปลัดอนุสรณ์สันติกโร จึงได้ริเริ่มก่อสร้างอุโบสถ โดยได้นำแบบมาจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก เป็นอุโบสถไม่ใหญ่มากนัก กระทัดรัด แต่เปี่ยมไปด้วยความงดงาม ซึ่งหาชมยากในเขตชนบท มีพระประธานหลวงพ่อพระพุทธมงคล และหลวงพ่อหิน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่วัด ที่พุทธศาสนิกชนพากันมากราบไหว้บูชา ขอพรโชคลาภ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะประสบความสำเร็จ รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระปลัดอนุสรณ์สันติกโร เจ้าอาวาสวัดหนองหอย พร้อมรับฟังธรรมะ และกิจกรรมข่าวสารงานบุญที่สำคัญของวัดกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่าน อาตมาพระปลัดอนุสรณ์สันติกโรเจ้าอาวาสวัดหนองหอย รายการที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้รับชมที่ออกอากาศ รายการส่องธรรม ในครั้งนี้ก็สำหรับวัดหนองหอยนั้นตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหมู่ที่สี่ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ก็อาตมาก็ได้เข้ามาบูรณะวัด แห่งนี้ได้ก็สี่ปีแล้วนะคุณโยมนะเข้ามาอยู่ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในช่วงปลายปี มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ เป็นเวลาสี่ปีเต็ม ย่างเข้าปีที่ห้า วัดหนองหอยนั้น ก็ความเป็นมาก็เป็นวัดเก่าแก่ที่ได้สร้างกันมาก็นานพอสมควรสำหรับอุโบสถหลังนี้ ก็เริ่มสร้างตั้งแต่ ช่วงต้นปี หกสิบสี่เนาะ ก็ช่วงเดือนมกราคมเริ่มสร้างแต่วันที่สี่เป็นต้นมา ปัจจุบันนี้ก็สองปีแล้ว ย่างเข้าปีที่สามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ประจำวัดนั้นก็มีองค์หลวงพ่อหินที่อยู่ด้านหลังของอาตมา สำหรับสิ่งก่อสร้างตอนนี้ที่ยังขาดอยู่ก็คือ ลานคอนกรีต ที่อยู่ด้านนอกรอบอุโบสถแล้วก็ การตกแต่งภายในตอนนี้ก็ยังขาดเจ้าภาพอยู่ เพราะว่าภายในนั้น โบสถ์หลังนี้ก็มีความประสงค์ที่ว่า จะให้กุเป็นไม้ทั้งหมด รวมทั้งพื้น ก็จะเป็นแกะเป็นภาพภาพแกะสลัก เป็นภาพพระเจ้าสิบชาติ ญาติโยมท่านใดถ้าสนใจก็เข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพจับจองกันได้นะโยมนะ การสร้างบุญสร้างกุศล ก็เราก็ร่วมสร้างกันที ละน้อยทีละนิดนะคุณโยมนะเพื่อสะสมบุญเอาไว้เป็นเสบียงบุญเสบียงธรรม เอาไว้กัน ไปใช้ทั้งใน ชาติหน้าและชาตินี้ เพราะว่าทุกคนนั้นมีบุญไม่เท่ากัน แล้วแต่บุญใครมากใครน้อย ก็สุดแท้แต่บุญของคนนั้น ก็สะสมบุญกันนะคุณโยม การที่ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพปิดทองพระประธานนั้น ก็ส่งผลบุญให้โยมมีผิวพรรณมีวรรณะที่ผ่องใส เบิกบานสำราญใจ มีกิจการรุ่งเรืองก้าวหน้า ในหน้าที่การงานและครอบครัว วันนี้อาตมาก็ จะมาขอบอกบุญไปยัง ผู้มีจิตศรัทธา ทั่วสารทิศ ก็บุญหลักๆของทางวัดก็จะเป็นการ สร้างอุโบสถ ตอนนี้ก็ ยังขาดเจ้าภาพและปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากแล้วก็ ฝากไว้อีกนิดนึงคือปีนี้ทางวัด ก็ยังไม่มีเจ้าภาพกฐินเข้ามาจับจอง ก็จึงขอบอกบุญไปยัง ผู้มีจิตศรัทธาทุกคนในวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ สุดท้ายนี้ อาตมา ขออำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตอยู่ณวัดหนองหอยแห่งนี้ <coughs> จงดลบันดาลให้ สาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะเดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดจากพยันอันตรายขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ สร้างอุโบสถวัดหนองหอย ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ซึ่งปัจจุบันวัดได้ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่สำเร็จ เนื่องจากยังขาดทุนทรัพย์ในการก่อสร้างเป็นจำนวนมากและขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าพลาด ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ และเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถจองผ้าไตร และเป็นเจ้าภาพเปิดโรงทาน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระปลัดอนุสรณ์ สันติกโร เจ้าอาวาสวัดหนองหอย โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หก สี่ เจ็ด สี่ สี่ เก้า แปด
หลังจากจบรายการค่ะท่านผู้ชมหลายท่านนั้นก็จะเลือกที่จะตามรอยรายการของเรานั้นไปทำบุญตามวัดต่างๆนะคะขอให้มีความสุขค่ะและกลับมาติดตามรับชมรายการของเราได้ใหม่แต่ว่าหากท่านใดนั้นติดตามรับชมแล้วอยากชมซ้ำช่องทางที่เราขึ้นไว้ค่ะวันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ